สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแพรนะคะ คุณครูแพรมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มีการ์ตูน แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปร้องเพลงแล้วก็ไปเต้นด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะจะบอกว่าจะพาไปทำแบบฝึกทักษะคอมพิวเตอร์ด้วย เด็กๆอยากไปทำด้วยไหมอ่ะอ่าถ้าอยากไปเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปทำกิจกรรมหรือจะไปทำแบบฝึกทักษะคอมพิวเตอร์ คุณครูแพรขออนุญาตทบทวนก่อนนะคะ ในครั้งที่แล้วเด็กๆ ไปรู้จักสองปุ่มใช่ไหมเอ่ย ปุ่ม ปุ่มหนึ่งปุ่มยาวๆ และอีกปุ่มหนึ่งปุ่มสั้นๆเล็กๆแบบนี้นี่เลย ปุ่มอะไรบ้างคะ ปุ่ม Space Bar แล้วก็ปุ่ม Enter ลักษณะรูปร่างหน้าตาเขาก็แตกต่างกันไปใช่ไหมลูก แล้วมีหน้าที่แตกต่างกันไหมคะ มีหน้าที่ที่แตกต่างกันด้วย Space Bar มีไว้ทำอะไรคะ โอเค เก่งมากๆเลยค่ะ ให้ตัวหนังสือที่มันติดกันแยกห่างออกจากกันแบบนี้ เราเรียกว่าการเว้นวรรค ถ้าปุ่ม ถ้าคุณครูแพรกดปุ่ม Enter ล่ะคะ จะเกิดอะไรขึ้น อ่า ตัวหนังสือมันลงมาอยู่ข้างล่างแบบนี้ เราเรียกว่าการขึ้นบรรทัดใหม่ใช่ไหมคะ นี่เลยปุ่ม Space Bar แล้วก็ปุ่ม Enter เด็กๆจำได้ใช่ไหม เก่งมากๆเลยค่ะ แต่การจะไปทำภารกิจหรือเด็กๆจะไปทำกิจกรรมสนุกๆกับคุณครูแพรนะคะ คุณครูแพรขออนุญาตไปพาเด็กๆไปดูภารกิจก่อนนี่เลยภารกิจที่คุณครูแพรให้ครั้งที่แล้วอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบเก้า ค่ะหน้านี้เลย เด็กๆทำได้ไหมคะโอ้ทำได้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ในภารกิจหน้านี้นะคะ อย่างที่บอกเลยพี่คลิกบอกว่าน้องๆครับ ช่วยพี่คลิกโยงเส้นจับคู่ปุ่มที่มีสีเหมือนกันด้วยนะครับ เด็กๆมาดูดีกว่ารูปแรกเป็นรูป Enter Enter สีอะไรคะ สีน้ำเงิน เด็กๆมาดูซิว่า Enter สีน้ำเงินเนี่ยในทางด้านขวามือของเด็กๆเนี่ยอยู่อันที่เท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันที่เท่าไหร่คะ อันที่สองเด็กๆโยงเส้นลงมาเลยค่ะ ชืบแบบนี้ ต่อมาค่ะ ข้อที่สอง ปุ่ม Enter เหมือนเดิมเลยค่ะ สีอะไรคะ สีชมพู อยู่ในปุ่มไหนนะอันที่เท่าไหร่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันที่เท่าไหร่คะ อันที่สาม โยงเส้นลงมาเลยชืบแบบนี้ ต่อมาค่ะ ปุ่มอะไรนะ ปุ่มยาวๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ปุ่ม Spacebar สีเหลืองอยู่อันไหนนะ อ๋อ อันล่างสุดเลยเหรอคะ เก่งมากๆเลยค่ะ โยงเส้นเลยค่ะ ชืบแบบนี้ ต่อมาสุดท้ายแล้วค่ะ ปุ่มอะไรนะ Spacebar สีอะไรคะ สีเขียว อยู่อันไหนนะ อันแรกเลย อันบนสุดเลย โยงเส้นแบบนี้ เด็กๆทำได้ครบไหมคะ ว้าว เก่งสุดๆไปเลยค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูแพรบอกเลยตั้งแต่ต้นคลิป วันนี้จะพาเด็กๆนะ ไปใช้แบบฝึกทักษะคอมพิวเตอร์ แต่ก่อนจะไปใช้ฝึกทักษะคอมพิวเตอร์นี่เลย เดี๋ยวจะพาไปฝึกกดปุ่มสองปุ่มนี้เลยค่ะ ปุ่มที่ยาวๆชื่อว่าปุ่มอะไรนะคะ เก่งมากๆค่ะ ปุ่ม Spacebar และปุ่มที่มีลูกศรงอๆแบบนี้ หรือมีตัวภาษาอังกฤษตัว E นำหน้า ชื่อว่าอะไรคะอ่าปุ่ม Enter เดี๋ยววันนี้เราจะไปใช้สองปุ่มนี้นะคะ ในการทำแบบฝึกทักษะคอมพิวเตอร์ แต่เด็กๆจำได้หรือเปล่าว่าสองปุ่มนี้อยู่ตรงตำแหน่งไหนของแป้นพิมพ์อ่ายังนึกไม่ออกใช่ไหมนี่เลย คุณครูแพรมีแป้นพิมพ์มาให้ด้วย ว้าว สังเกตง่ายๆเลยค่ะ ถ้าปุ่มยาวๆแบบนี้นี่เลย ปุ่มอะไรนะ Spacebar เด็กๆนำนิ้วชี้นะคะ มาวางตรงปุ่ม Spacebar แบบนี้ นี่เลย และอีกปุ่มหนึ่งค่ะ ปุ่มที่มีลูกศรงองอหรือมีตัว E นำหน้า ชื่อว่าปุ่มอะไรนะ Enter เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆก็นำนิ้วชี้มาวางตรงนี้ นี่สองข้างแบบนี้ เวลาเด็กๆจะเล่นในแบบฝึกทักษะคอมพิวเตอร์นี้นะคะ นี่เลยให้เด็กๆกดไปทีละปุ่มแบบนี้ สลับกันไป โอเคไหมคะ ทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้เดี๋ยววันนี้นะ จะพาไปโลกใต้น้ำ อื มโลกใต้น้ำมีทั้งปลาหมึก มีทั้งปลาปลากระเป้าอุ้ยพาไปเก็บสมบัติค่ะ โอ้โหพาไปเก็บเพชรด้วยไข่มุกด้วย และก็มีแมงกะพรุนด้วย หรือ jellyfish เด็กๆรู้จักใช่ไหมคะอ่าแล้วก็พาพี่เต่านะไปเก็บสมบัติด้วยอยากไปไหมคะ ถ้าอยากไปเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกทักษะคอมพิวเตอร์กันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะอย่างที่บอกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้แบบฝึกทักษะคอมพิวเตอร์กันนะคะ โดยการกดปุ่มสองปุ่มนี้เลยปุ่ม Enter แล้วก็ปุ่ม Space Bar เลยเด็กๆจำได้ไหมปุ่ม Enter หน้าตาเป็นไงอืมมีตัว E นำหน้าแล้วก็มีลูกศรงอๆใช่ไหมคะ และปุ่ม Space Bar ล่ะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ปุ่มที่ยาวที่สุดบนแป้นพิมพ์เลย ถ้าใครอยากไปเล่นกับคุณครูแพรแล้ว อยากไปเก็บสมบัติใต้ท้องทะเลกับคุณครูแพรแล้ว เด็กๆมาคลิก Play กับคุณครูแพรเลยนะ อ้าว คลิก นี่เลยเขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้นะ เราจะใช้ปุ่ม Space Bar ปุ่มที่ยาวที่สุดบนแป้นพิมพ์นะคะ เพื่อให้เขาเดินนะอ่าเดินไปเก็บสมบัตินั่นเอง แต่ถ้าอยากลงข้างล่างนะคะ ให้กดปุ่ม Enter นะ ลงมาเก็บสมบัติข้างล่างกันเลยนะ โอเค พร้อมแล้วเลือกหน้านี้นะ เลือกหนึ่งปุ่มนั้น ปุ่มไหนก็ได้ที่เด็กชอบ คุณครูแพรชอบปุ่ม Space Bar คุณครูแพรก็กด Space Bar เลย จึง เอารอแป๊บหนึ่งนะ มากันหรือยัง ว้าวมาแล้วใต้ท้องทะเลจริงๆด้วย
Ready? Go!
มีเหรียญอยู่กี่อันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันเลยอะเด็กๆคะหกเหรียญหกอันเลยค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วอยากให้พี่ปูเขาเดินไปเก็บสมบัติต้องกดปุ่มอะไรนะ ปุ่ม space bar นั่นเองกดเลยนะ space bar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  นี่เลยพี่ปูบอกว่าอยากลงข้างล่างจังเลย กดปุ่มอะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ปุ่ม enter นั่นเอง enter enter เอาเดินไปข้างหน้ากดอะไรอีกนะ Space bar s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 pace bar เย้ สมบัติเปิดแล้วเอาไปดูด่านที่สองดีกว่า
Ready?
นี่ใครเนี่ย
Go!
Jellyfish หรอนี่เป็นหรือแมงกะพรุนนั่นเองนะคะ มีหกเหรียญเหมือนกันเลยกับพี่ปูเลยนะ เดี๋ยวไปเก็บด้วยกันดีกว่ากดปุ่มอะไรนะ Space bar เพื่อให้เดินนั่นเองอ้าว space bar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  อยากลงข้างล่างต้องกดปุ่มอะไรคะเด็กๆคะ Enter นั่นเอง Enter Enter อ้าวไปข้างหน้ากดอะไรนะ Space bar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  เย้ ด่านต่อไปด่านที่สามแล้ว
Ready?
โอ้โห นี่ใครเนี่ยพี่เต่าเต่าเต่า
Go!
พี่เต่าบอกว่าเดี๋ยวไปเก็บเหรียญทองกันนะ มีทั้งหมดเก้าเหรียญด้วยกัน เด็กๆ ไปช่วยพี่เต่าเก็บหน่อยนะ อยากให้พี่เต่าเขาว่ายน้ำไปข้างหน้าต้องกดอะไรคะอ่ากด space bar นั่นเอง space bar space bar space bar แล้วถ้าอยากลงข้างล่างค่ะ เด็กๆทำไงคะ เก่งมากๆเลย กด enter enter เอาไปข้างหน้ากดอะไรนะ เก่งมากๆค่ะ space bar space bar space bar ลงข้างล่างกดอะไรคะเด็กๆคะ เก่งมาก ๆ เลย Enter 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 ไปข้างหน้ากด Space Bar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  เย้
Ready?
นี่พี่ปลาหมึกบอกนี่เลยเห็นพี่เต่าเก็บสมบัติแล้วอยากเก็บด้วยเหมือนกันในด่านที่สี่แล้วนะ
Go!
มีไปเก็บเหรียญกันดีกว่ากดปุ่มอะไรนะ Space Bar ให้เดินไปข้างหน้านั่นเองอ่ะ Space Bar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  ลงข้างล่างกด Enter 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 ไปข้างหน้ากด Space Bar เลย Space Bar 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 ลงข้างล่างกด Enter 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 ไปข้างหน้ากด Space Bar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  Space เย้ หมดหรือยังเนี่ย เอ้า ด่านสุดท้ายแล้วด่านที่ห้าเด็กๆสู้นะคะ
Ready? Go!
โอ้โห เหรียญเยอะแยะไปหมดเลย ไม่รู้มีกี่เหรียญนะ เดี๋ยวเด็กๆไปช่วยกัน เดี๋ยวพี่ปลาดาวบอกว่าจะกลิ้งไปเลยนะ อ้าว กด space bar เลย space bar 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 กดกลับมากลิ้งกลับมา อ้าว กด enter ลงข้างล่าง enter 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 กลิ้งไปอีก space bar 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 ลงข้างล่างกด enter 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 กลิ้งไปข้างหน้ากด space bar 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 เย้ ชนะแล้วได้ทั้งหมด สิบสาม เหรียญเลยนะคะ นี่เลยเดี๋ยวดูซิว่าเด็กๆได้กี่ดาว
Excellent.
ว้าว ได้ สาม ดาวเลยเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ แสดงว่าเด็กๆนะ ช่วยคุณครูแพรนะ กดทั้ง Enter แล้วก็ Space Bar เพื่อให้พี่สัตว์น้ำเขาไปเก็บเหรียญนะคะ เก็บของที่อยู่ใต้ท้องทะเลเลยนะ ถ้าใครอยากเล่นอีกนะ ให้กด Play Again ตรงนี้ได้เลยนะคะ
เอาละค่ะเด็กๆคะโหยสนุกกันใหญ่เลยใช่ไหมคะ ไปทำอะไรกันมาคะอ่าไปทำแบบฝึกทักษะคอมพิวเตอร์มาไปกดอยู่สองปุ่มเลย ปุ่มอะไรบ้างนะ ปุ่ม Space Bar แล้วก็ Enter เก่งมากๆเลยค่ะทำได้ครบเลยไหมคะ ว้าว เก็บสมบัติได้มากมายเลยทำได้ครบเลยเก่งๆแบบนี้รับไปเลยค่ะหนึ่งล้านดวงเลยดวงใจ <laughs> โอเค ก่อนจากกันนะคะเด็กๆคะวันนี้คุณครูแพรมีภารกิจมาฝากด้วยหนึ่งหน้าค่ะ อยู่ในหน้าที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ในหน้านี้ง่ายมากเลยค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้นะคะ น้องๆช่วยพี่คิดนะคะ ลากเส้นตามรอยปะค่ะ เพื่อไปหาปุ่ม Enter และปุ่ม Space Bar ที่อยู่ในแป้นพิมพ์ด้วยนะ สังเกตง่ายๆเลยในแป้นพิมพ์ แต่ละแป้นพิมพ์นะคะ จะมีปุ่มสีแดงๆเขาระบายสีไว้ แค่เด็กๆนะ พาพี่ Enter ที่อยู่ด้านบน หรือพี่ Space Bar ที่อยู่ด้านด้านบนนะคะ ลากเส้นตามรอยปะลงมาด้านล่างแบบนี้ทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้เก่งมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย